สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับน้องต้นน้ำและ
น้องผู้ไทยและขวัญนั่นเองค่ะ
น้องต้นบุญเพชรเลยค่ะนั่นเองนะคะ เย้ตบมือหน่อย ต้อนรับแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว
ขนม
เพื่อขอบคุณแม่เอมมี่และน้องมิวสิกนั่นเองค่ะใครสนใจนะคะ
น้อง
ก็สามารถทักไปหาแม่เอมมี่และน้องมิวสิกได้เลยนะคะ เนี่ยตอนนี้แม่เอมมี่เนี่ยก็ส่งให้เราถึง2แบบเลยนะต้นบุญแต่ว่าซองสีน้ำตาลเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเราเข้าไปลุ้นทีหลังแล้วมาดูคุกกี้ไข่ดาวนี่ก่อน
ใช่
ดีป่ะ นี่นะคะเป็นคุกกี้ไข่ดาวเนาะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะแยกก่อนแยกก่อนเด้อต้นมูลสนใจอันนี้มากแล้วต้นมูลอยากกินอันนี้มากเดี๋ยวเราจะให้ต้นมูลชิมเดี๋ยวน้องต้นน้ำชิมต่อนะคะ เดี๋ยวแกะให้ไหม
ได้
แกะได้แล้ว
แต่ได้แล้ว
เอาสีชมพูเดี๋ยวที่เอาสีเหลืองแล้วกัน
อืม อ้าวนั่นเป็นคนน้อง
อร่อยค่ะคือหวานละมุนหนักมาก
น้ำมูลไหนคนจะตายเหรอพี่
ไปก่อน
ไม่ใช่ ไม่
เดี๋ยวไปอันนี้ต่อ นี่นะคะอันนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้กันนะคะว่ามันเป็นอะไร
เอาน้องหมามา
เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยเริ่มจากกล่องไหนก่อน
เอาก่อนก่อน
เดี๋ยวแกะให้ หุย มันคือช็อกโกแลตมัชเมลโล่ นี่ทุกคนดูอุ้ยน่ากินสุดๆเลยเราไปชิมกันก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ฉันเคยแล้วหนูน้องหมามา
น้องหมา อ่ะชิมก่อน
ไม่
อ้าวทำไมเล่า
ที่มันไม่รู้ ฉันน้องหมาอย่างเดียว
มันอยากกินนี้มากในป่ามีนี่อยู่งั้นเดี๋ยวน้องต้นน้ำกินเองแล้วกันนะคะ
รักเขาไม่งอล่ะ
อันนี้นะคะก็นุ่มละมุนแล้วก็
อันนี้ลู
หวานช็อกโกแลตมากๆเลยกำลังเข้มข้นกำลังดีเลยนะคะ
ก
เดี๋ยวน้องต้นน้ำและน้องต้นบุญก็ต้องขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ กินอร่อยมาก สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ